สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Erling Haaland กันต่อดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดถึงฤดูกาลที่ผ่านมาของเขาก็แล้วกันนะครับผมยังไม่ได้พูดถึงฤดูกาลปัจจุบันของ Erling Haaland นะครับ จริงๆฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยเปิดมาก็เอาแล้วล่ะ พูดตรงๆ เพราะว่าลงพรีเมียร์ลีกไป สาม นัด ตอนนี้ก็ สาม ประตูถูกไหมจำนวนประตูเท่ากับจำนวนนัดที่ลงมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่วันนี้จะพาทุกคนมาดูความสำเร็จของฤดูกาลที่แล้วเลยดีกว่า จริงๆเนี่ยก็มีสถิติเล็กๆ น้อยๆ ยิบๆ ย่อยๆ มากมายเลย แต่วันนี้เราจะมาพูดกันถึงรางวัลแบบจะๆแจ้งๆ ที่เป็นรางวัลเลยละกันนะครับ ตัวของ Erling Haaland เองเนี่ยได้ประสบความสำเร็จทั้งหมดนะ เก้า อย่างในฤดูกาลที่แล้วนะครับ เริ่มกันที่เอาแบบแชมป์ก่อนเลยละกัน ได้แชมป์อะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมี สาม แชมป์หลักๆเนาะเป็น Triple แชมป์เลยนะครับ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับ แล้วก็รวมไปถึง ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนลีก หรือว่าถ้วยบิ๊กเอียร์ถ้วยใหญ่แห่งยุโรปนะครับผม ตัวของ Erling Haaland ก็ทำได้นะครับ มาฤดูกาลแรกปุ๊บจัดไป สาม แชมป์เลยนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยไม่ได้แค่มาถึงฤดูกาลแรกในฐานะนักเตะอายุน้อยแล้วก็บังเอิญได้แชมป์ ตัวของเขาอ่ะยังเป็นขุนพลหัวหอกคนสำคัญด้วยนั่นเอง ลงไปทั้งหมดเนี่ยนะครับผม ห้าสิบสาม เกมยิงไปทั้งหมด ห้าสิบสอง ลูกนะครับ เยอะมากๆจริงๆ ได้เป็นดาวซัลโวของ ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนลีก แล้วก็เป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีก โดยดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยก็ได้จารึกสถิติเอาไว้ด้วย เพราะว่าตัวเองเนี่ยยิงไปถึง สามสิบหก ลูกในฤดูกาลเดียวนะครับ นับได้ว่าเป็นจำนวนประตูที่เยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีพรีเมียร์ลีกมาเลย มาฤดูกาลแรกอ่ะก็กลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลใน หนึ่ง ฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกไปแล้ว นอกจากจะคว้ารางวัลดาวซัลโวไป สอง รางวัลแล้ว จากทางยูฟ่าแล้วก็จากทางของพรีเมียร์ลีกถูกไหมก็ได้ไป สอง อันนะ ยังได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ แล้วก็ได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกด้วย ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผม ตัวของ Erling Haaland เนี่ยยังมีอีก สอง รางวัลนะครับ ก็คือรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของทาง เอฟ ดับเบิลยู เอ หรือว่า Football Writer Association อันนี้ก็จะมาจากพวกแบบนักข่าวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีรางวัลของ พี เอฟ เอ หรือว่า Professional Footballer Association ก็คือสมาคมของนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็ให้ฮาลันเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้มาครบเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จจำนวนทั้งหมด เก้า อย่างในฤดูกาลแรกที่เขาเนี่ยได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกก็โหดจัดนะครับผม คือแบบมึง max out อ่ะ มาถึงปุ๊บมึงจะเต็มกว่านี้ไม่ได้แล้ว มาถึงฤดูกาลแรกแม่งเล่นซะ ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่แบบนักเตะคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จกับสโมสรได้อ่ะ คือถ้าจะได้อีกหนึ่งรางวัลเนี่ยก็ต้องเป็นรางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์แล้วเลยครับ ก็จะเป็นฤดูกาลที่ complete มากๆ และอาจจะเรียกได้ว่าถ้าได้บัลลงดอร์ด้วยนะ จะเป็นฤดูกาลที่ถือได้ว่า Complete ที่สุดของนักฟุตบอลคนหนึ่งเลย ตั้งแต่เคยมีมาถูกปะพอแม่งกวาดทุกแชมป์นะครับผมทำลายสถิติแบบบ้าคลั่งมากๆอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว นี่คือความสำเร็จทั้ง เก้า ของเออร์ลิงฮาลันด์ในฤดูกาลแรก ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ